ป้าเจ้าขึ้นได้ร้ายเถอะยายโอ้เห็ดปวกมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะยายเนาะเห็ดเขาไข่แล้วเนาะนี่เนาะเห็ดทานมันก็คือทานอีหลีเนาะยายเนาะ เส้นทางการเดินไปอ้อมไปฝั่งนู้นนี่เด้เห็ดเขาไข่แม่นบ่บูเออมีหอยทากเครื่องเห็ดเขาไข่นี่ หอยทากออกก่อน แม่นบ่บ่ฮู้อุ้ยนี่เด้ป้าเห็ดแดงเห็ดแดง ฉัน มีจอมปลวกน้ำปลา เห็ดแดงอันนี้พ่อจะเห็ดแดงเนาะ เห็ดเฟือง
แกงเลยเย็นนี้
เห็ดปวกบาน ฮ่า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 ป้านี่มาเบิ่งเห็ดเฟือง
โอ้สองดอกเลยเนี่ย
เออนี่อีกดอกนึงนี่นี่นี่จุ่มๆนี่เห็นป่ะ คือบ่พอเห็ดปวกเลยเตยเห็ดอีหยังนี่ขาวๆขึ้นทั้งต้นไม้ <laughs> สู่ต่อไปได้ อุ้ยนี่ไงปั๊บ อุ้ยได้3 ดอกคุณน่าดอกน้อยๆน้ำจะฝ้าวต้มใส่หม้อเด้อ นี่เอ๊ะเอ้ยพ่อเห็ดละงอกบ่เนี่ยเห็ดละงอกเบิ่ง
โอ้
<laughs> บ่แม่นเอ๊ะ ดีใจกับใต้ขึ้นมาเก็บเห็ดละโงกหามึงเอ้ย ก่อนสิกินเห็ดประกันไว้ก่อนเด้อประกันจะขาลานเด้อ ไอ้เตยมันเสียวเฮามาโบกป่ายาง <laughs> เตยนี่เห็ดหยังนี่เตยเห็ดขาวๆนี่เตย
เนี่ยมันขึ้นตามขอนไม้
เขาลงปลาแล้วครับท่านโอ้ยปลาอุโมงค์เห็นปลาอุโมงค์ลูกหมู4
ติด
ตัว <laughs> โอ้ยมาพอเห็ดปวกแล้วเนาะเตยเนาะระวังด้วยพอนี่เดี๋ยวทางเก่าทางเก่าพอจอมปลวกทางเก่าแล้วกลับมาถือข้างล่ะ
มันคือเห็ดเบื่อ
เดี๋ยวจักดอกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9ภารกิจเท่ามือนี่ได้9 ดอก <laughs> ชูเอ้ยเขาปลาเป็นชั่วโมงได้9 ดอกแอร์กับเตยไปตี 3นี่มีเห็ดปวกเห็ดเขาไข่
ลำใหญ่มาก
เห็ดผงเขาจี้ที่เขาเก็บได้9 ดอกอ่ะ
อ๋อออกเดินทางแล้วนะครับ
ไป
แม่หนูว่าคือมักม่วนแท้
ยายสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะได้หลายบ่ยายจานนี้บ่เต้ย
นี่ใช่ไหม
เออหานี่ก็ได้ละ
ป้าเจ้าขึ้นได้หลายแท้ยาย รถเขาสิบ่หายแท้แม่นบ่เมื่อเราบ่ยายคือเมื่อไว้แท้เรามาตั้งแต่ตี 3 <laughs> ปาดเอาสมมุตินี่ใส่รองเท้าสิเลยบอกบ่ใส่บูทบ่โอ้คือได้หลายแท้ได้เบิ่งนะเอาเราได้เห็ดเขาไข่น้ำตัวนี่ปาดเห็ดเขาไข่แล้ว นี่
แต่ฟังก็เอาให้จังหวะมันเนี่ยติล่ะ
โอ้เห็ดปวกมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะยายเนาะเห็ดเขาไข่แล้วเนาะนี่เนาะ เห็ดเขาไข่ อันนี้เห็ดหยังนี่ยาย
เฮ็ดหยังก็กินได้อยู่
เฮ็ดยังนี่ยาย
เฮ็ดทานอีหยัง
เฮ็ดทานมันก็คือทานอีหลีเนาะยายเนาะสวัสดีค่ะวันนี้น้องแอร์กับน้องเตยสิพาเฮาเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อปาไปเบิ่งว่าสิได้เห็ดจักดอกมื้อนี้ว่าสิพาเข้าป่าไปคนเด้อเตยเอ้ยว้าดมันบ่โนหนูยามเว้นแล้ววะคมขืนมันก่อนมันสิคมเฮาแล้วเว้ยมีทางเข้าเว้ย
หาหมองเขา
เอาเตยเฮาคือว่าไปน้ำกันเฮาสิพ้อกันบ่เตย เส้นทางการเดินเฮาก็ว่านักกว่าหมู่บ้าน <laughs> ย่างเข้ามานี่บ่ได้หาเห็ดเด้อเอาแอร์เตยมันบ่เอาอุปกรณ์ไปนำเลยบ่บ่มันสิเก็บใส่หยังอ๋อยายแล้วก็มาหาจังซี่คือกันบ่แอนั่นเด้อเตยมันอยู่ในสายเตยเห็นมื้อเช้าดีกว่าที่เราไปเมื่อวานเมื่อวานนี่หกแห้งมื้อนี้ยังบ่หกปานใดยังย่างได้เนาะป้าเนาะมาเด้อให้เห็นในเด้อยายเอ้ยจักดอกไปอ้อมไปฝั่งนู้นแอบอกอ้อมมาผิดทางผิดทางบ่แอ มาทางนี้ตาบ่ดีเว้ยลืมเอาแว่นตามาเว้ย เออคือบ่เห็นจักดอกนั่นเด้เฮ็ดแต่กินบ่ได้จักเฮ็ดหยัง เห็นบ่
เห็นอยู่
ได้
นี่
ได้
เห็ดอะไรเห็ดเบื่อ
เฮ็ดเบื่อแล้วเนาะไปทางผิดดีกว่าเว้ย
อะไรเนี่ย
บ่แม่นจักเฮ็ดอีหยังดอกอย่ามาปล่อยเอื้อยไว้ในป่าเด้ออีหลานี่เด้เฮ็ดเขาไข่
ไหน
แม่นบ่บุ
ก็มีหอยทากด้วยว่ะ
เออมีหอยทากเครื่องเฮ็ดเขาไข่นี่
เห็ดเขาไข่
เฮ็ดเขาไข่นี่ หอยทากออกก่อน
ทากอะ
แม่นบ่ล่ะป๊อบ
ใช่ไหม
แม่นบ่บ่ฮู้ ต้องเอาไปให้เขาเบิ่ง รู้มันไหนมันหอดใส่หรอวะ เอ๊ะเอ้ยพ่อเห็นละงอกบ่เนี่ยเห็นละงอกเบิ่ง อยู่นี่
บ่แม่น
<laughs> บ่แม่นเอ๊ะ
เราก็บอกแล้วว่าไม่ใช่
เอ้ยเว้ย
ตัวกันเว้ย
มันเป็นลูกกลมๆเงือบักเอียงแน่
หาตัวกัน
เออ หอยมาหายแต่ดีใจกับใต้ขึ้นมาเก็บเห็ดละโงกหามึงเอ้ย
นี่เลย
เห็ดอีหยังวะนี่
กินไม่ได้หรอกน้อง
เห็ดกินบ่ได้เห็ดเบื่อโอ้เขาออกจากป่านี่เขาก็ไปป่าผุนเนาะถ้ามันว่าพอเนาะกูระวังมดเด้อนี่เด้อป่ะออกทางไหนบ่ได้ตานี่ย่าง แล้วไปทางเก่า อ๋อเรามากับหลานเราแล้วก็ไปคุละมองบ่แอะ อ้าวเหรอ ยายตรงขามบ้านได้หลายบ่แอะเมื่อวาน
เมื่อวานไม่เห็นแกเอามาเทเลย
บ่
ปกติเห็นแกเอามาเท ปากอะ
เอาลอง
ไปทางใดวะ
นี่เหรอ
แมนบ่ละป๊อบแมนแมนแมน
มั่วแล้วเนาะ
โอ้หมอนี่ไปก่อนละดีใส่เฮาเว้ยเอ๊ะเฮ็ดอีหยังนี่แอะนี่
อืม
เฮ็ดเบื่อเนาะแอะเนาะ นี่ นี่ พ่อนี่เต้ยพ่อแล้ว เห็นแล้วบ่เต้ย
กินได้ปะกินเลยสด
<laughs> อย่าแอะว่ามีคนไปเบิ่งเด็กหน่อยได้บ่ที่ตานี่ เต้ยอยู่ไส <laughs> แอะสดก่อน <laughs> ไหน
ๆนี่หวง เหมือนกันเลย
มันบ่
อันนี้หนูว่าไม่ใช่หนูว่ามันเป็นเห็ด
นี่
นั่นแน่ๆเลย เห็ดมันกินไม่ได้
น่ะ มันบ่แม่นเห็ดปวกด้วยมันคือเห็ดปวกที่มันบ่แม่นเห็ดปวกด้วยใต้ถิ่มหย่อนเด้อนี่ก่อนสิกินเห็ดประกันไว้ก่อนเด้อประกันจะขาลานเด้อเฮาไปหาน้ำยายเฮาเห็นยายเคลียร์เคลียร์เคลียร์เฮาก็เลยเคลียร์คือยายมื้อนี้มันบ่หกเนาะป่าบ่หกเด้อมื้อนี้นี่แต่ว่ามันยามเช้าเนาะแอเนาะโอ้ย
เขี่ยอะไรวะ ไม่
บ่หลงบ่หลงแต่มันออกมาทางใดวะนี่มันสอดข้างหน้าแล้วแอมันไปก่อนเฮาเหรอได้ดอกเดียวนึงเว้ย ไปป่าใหม่เห็นได้เฮ็ดเบียร์กินแล้วตายเลยเฮ็ดประกันก่อน <laughs> ป๊อบเฮามาโตคือจังคนสิไปเลี้ยงควายนี่เว้ยมันคือมาหาเห็ดเลย ป้อย ม่วนอยู่ตัวละแอะ <laughs> มายางปลาสัวไอ้เตยมันเสียวเฮามาโบกปลายาง
ไป ไอโบค่ะ
อันนี้ไว้นี่แล้วเนาะแอะเนาะบ่ได้ใส่ดอก ได้บ่น่ะได้บ่
ไอ้เกือบหวย
เออแม่บ่เห็นด้วยนี่โอ้ย อันนี้เห็ดหยังนี่แอ
ไหน
เป็นดอกดอก
ไหนคะ
นี่
กินไม่ได้หรอก
เห็ดกิน
เห็ดเบื่อน่ะเยอะ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอะ อะไรอะไรอะ
หูหยังวะเนี่ย มันก็มีไข่หยังน้ำหอม
อะไร
ขอถอนมาเด้อ ขอเขาปลาหน่อยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวที่ทาง พอเฮ็ดแม่จักดอก ได้
เหมือนเดิมใช่ไหมกินไม่ได้เนาะ
กินบ่ได้ป่ะเต้ยนี่เฮ็ดหยังนี่เต้ย เฮ็ดขาวๆนี่เต้ย
จิบได้ไหม
เออ
กินอะไรครับ
กินบ่ได้ครับ <laughs> เบื่อ เบื่อครับเต้ยบอก ตกกูหูเตย เฮ็ดอีหยังวะนี่
ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับเห็ดอะไร
เฮ็ดอีหยังวะนี่
ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เนี่ยมันขึ้นตามขอนไม้
มันขึ้นในขอนไม้
นี่
บ่แม่น
อ๋อ
นะคะตามมาแล้วก็อ้า ยางมาต้องโดนแล้วบ่เห็นเลยจักดอก อุ้ยนี่เด้ป้า ป้าเห็ดแดงเห็ดแดง โอ้ยดอกที่สองค่ะของวันนี้ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยสวย
งามบองามบอ ฉัน ดอกที่สองค่ะ สวยไหมคะเห็ดแดงค่ะเห็ดแดง โอ้ยมีจอมปลวกน้ำปลา จอมปลวก ยางเบิ่งยางเบิ่งเห็นบ่ มีเคียวเบิ่ง ระวังใหม่เด้อ โอ้ยป้านี่เห็ดแดงอีกเห็ดนึงเนี่ย
ไหนไหน
นี่
ไหนวะ
นี่อยู่หมองเสานี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ย เห็นบ่
อ๋อ
นี่เห็ดแดง วันนี้พ่อจะเห็ดแดงเนาะ ชืบ นี่ค่ะดอกที่สามค่ะ ดอกที่สามเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ ได้สามดอกอ่ะ พ่อแกงบ่มานี่
ระวังระวัง
น้ำบักจับ อ้าวนี่ดอกอะไรนี่แอ่ ไม่ได้ยัง
กินได้ค่ะ
บ่
กินได้
เห็ดผึ้ง
เอาไปแกงเลยนะ
เห็ดเฟือง
แกงเลยเย็นนี้
เต้ยบอกว่าอยู่กับเต้ยสองดอก
เออ
หาก่อน
ไหน
ได้ อุ้ยป้านี่ เห็ดปวก
ว้าวนั่นแหละพี่หวงไปเก็บ
เห็ดปวกบาน ฮ่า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  เห็ดปวก
ใช่เจ้าของไม่ใช่ ใช่ ใช่
โอ้มือนี้เซียนเตยหาเห็ดหาพ่ออยู่ตัวเนี่ย ป้ามีหอดใยแมงมุมติดมาเต็มอาญะเลย
โอ้
มันไม่เป็นไง ป้านี่มาเบิ่งเห็ดเผิ่ง
โอ้สองดอกเลยเนี่ย
เออนี่อีกดอกนึงนี่นี่นี่จุ่มๆนี่เห็นป่ะ สิงัด
เอาช้าๆได้ไหม โอเค
นี่
ดูแล้ว ภูมิใจ
ภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจหลาย หาเบิ่งจ้ะ และสุดท้ายแล้วเฮาก็ย่างมาบรรจบกัน เตยเฮาคือบ่พอเห็ดปวกเลยเตยเตยได้เห็ดปวกหลายบ่เตยมื้อเช้า
ให้แม่ แต่ว่าขูดยังบุ
แอ้เห็ดอีหยังนี่ขาวๆขึ้นเทิงต้นไม้นี่ มันกินได้อยู่บ่ นี่
ไม่ได้
3 4 5 5ดอก มีหอดยาดม สูตรต่อไปได้
โอ้เห็ดพิษเต็มเลย
โอ้ยเห็ดเหลืองเต็มเลยเต็มอาญาเลยนี่ป้าเห็นบ่เนี่ย
เต็มเลย
เห็ดกินบ่ได้คือหลายเถอะวะโอ้ยเต็มอาญาเลยป้านี่ทางนี้นี่ป้า ป้าเห็ดอีหยังบ่นี่
เห็ดมีพิษแน่เลย
แอลบอกเอ้ยสิไปต้มให้แอกิน เอ้ยเอ้ยหอดใส่แล้ว
ทำไมมันขึ้นเยอะจัง
เราจะกลับกันแล้วค่ะ
เราจะไปซื้อเห็ดในตลาดเอ้า
ไม่รู้
ดุมพ่อนก็มีปลาบ่ เขาว่าว่างหินแอบว่างหิน
มันมีมูลค่ะ พ่อใหญ่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วว่าแล้วไปเก็บฟังมูลแล้วได้กว่าตาหนึ่งแล้ว
บ่อุ้ยนี่ไงป๊อป นี่ อุ้ยได้3ดอกคุณน่า ดอกน้อยๆน้ำ นี่ กินได้บ่ได้เดี๋ยวไปให้ยายพิสูจน์ <laughs> จะข้าวต้มใส่หม้อเด้อ นี่ เฮ็ดทานเอื่อยว่าแอะ
เห็ดถ่านหรือเห็ดผึ้งค่ะ
เฮ็ดผึ่งทาน ตอนนี้เขาลงปลาแล้วครับท่านออกบ่สอดบ่ทะลุแล้วครับท่านโอ้ยปลายอุโมงค์เห็นปลายอุโมงค์เห็นมันบ่ มีแสงบ่ไปทีมลูกหมู4ตัว
เทนติด
<laughs> ลูกหมู4โตโอ้ยบ่พอให้ปวกแล้วนะเตยเนาะ น้ำระวังน้ำด้วยอีพอ เอาพอทางออกแล้วเต้ย มาเด้อเต้ยเอ้ยระวังด้วยอีพอ ยางกังเว้นกันยังพอยางอยู่เด้อยางกลางคืนนี่ยานเด้อนี่เดี๋ยวทางเก่าทางเก่าพอจอมปลวกทางเก่าแล้วกลับมาถือข้างล่ะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อเฮือนอยู่ดอกเนี่ย
เจออะไร
นี่หยังอ่ะ
เออมันคือเห็ด
เห็ดนี่หยังอ่ะ
อะไรอ่ะ
เบื่อ มันคือเห็ดเบื่อ
กินเลย
มันคือเห็ดเบื่อ
มันเหมือนอะไรอะหวง
เอาเลยอ่ะเอาใส่ปากเลยอ่ะ
กินได้ไหม
เห็ดเตยมันพิสุทธิ์
เตยมาเบิ่งเบิ่ง ดอกเดียว พอหรอ
นี่ไง
มันมีหางนำเด้แม่นเฮ็ดทีแม่ว่าบ่ เว้ย
ไม่ได้หรอกเขาพอทางออกแล้วเขาพอทางออกแล้ว มาเด้อ เด้อขวัญเด้อขวัญหวงเมืองเฮือนเด้อปอบขวัญปอบเมืองเฮือนเด้อขวัญแอเมืองเฮือนเด้อขวัญเตยเมืองเฮือนเด้อเดี๋ยวจักดอกวัน1
อืม
2 3 4 5 6 7 8 9ภารกิจเท่ามือนี่ได้9 ดอก <laughs> ผู้ใหญ่เกณฑ์ย่าบอกว่าโอ้ยสูเอ้ยเขาปลาเป็นชั่วโมงได้9 ดอกย่างไปย่างมาพอกิโลนึงอยู่ใต้ต้นย่างแล้วเนาะเฮ้เรื่องเหลืองนี่เต็มเลยปลา เขากรีดยางแล้วเขานำยางไปเห็นอย่างไร บอก ชั่วโมงเคิงได้9 ดอก
อะไรเนี่ย
ยังนั่นเตย วันนี้เลยสิถือให้
ที่หวงใส่กับตาอยู่
ไปเมื่อห้าภารกิจเสร็จสิ้นได้9 ดอก ภูมิใจนำเสนอ เจอกันที่บ้านนะคะ
อันนี้คือเก็บเมื่อเช้าบอก
อันนี้แอบไปเก็บย่ามตี 3
อืม
แอบกับเตยไปตี 3นี่
โอ้ได้เยอะเนาะ
ได้หลายอยู่มีเห็ดปวก เห็ดเขาไข่
ลำใหญ่มาก
เออ เห็ดปวกได้หลายอยู่ได้นี่เนาะ
อืมอืมใช่
ฮะ โอ้นี่เด้แอเห็ดที่เฮาพ่อเห็ดอย่างนี้แม่
มันเป็นเห็ดผึ่งเขาจี้
เห็ดเผิงเขาจีที่เฮาเก็บได้9 ดอกนั่นน่ะ
อ๋อเห็ดเพิ่งข้าวจี่
ได้เห็ดนี่
แซ่บได้แล้ววะเห็ดเผิงเขาจี ปาด
โอ้ได้เยอะอยู่เนาะ
ได้หลายอยู่
แสดงว่าเมื่อเช้าเขาไปเก็บหมดแล้ว
เออเขาไปเก็บหมดแล้วเขาไปรุ่นเขาเขาเลยบ่พอ
แต่ว่าคัน
เออเห็ดเขาไข่
ไปหากลางเว้นต้องหาใจเย็นๆค่อยไปค่อยอันนี้
เนาะ มันบ่คือยามดึกๆกลางคืนเนาะแม่เนาะ
ผู้ใดเขาหูหมองเขาลัดใส่เลยเขาบ่ได้หาดอก
เออ
หมอแบนลัดใส่เลย
อืม เห็ดปวกเหรอ่ะ
เห็ดปวก ปาดงามขนาด
อืม
เดี๋ยวซ้ำนี่ก็มีแห้งเด้อเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ
นี่แล้วเห็ดแกง
เก้าดอกก็ภูมิใจละ
เก้าดอกกระพุ่มใจเด้อแม่เด้อ ฮะ เกือบชั่วโมงแน่เนาะ เกือบชั่วโมง ยางจนสิล่มใส่เว้ย สื่อกินดีกว่าแม่เอ้ย ฮะ ไปแล้วแม่เด้อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมาก เมื่อก่อนโอ้ยเมื่อย